สวัสดีนะทุกคน นิกกี้มีเจอน้องโกรันด้วยนะ คาดว่าน่าจะเจอเมื่อวานนะทุกคน ตอนที่ไปถ่าย6ฉากครับจาน แล้วมีบอกด้วยว่าสวยขึ้นนะไม่เจอนาน แล้วเมื่อวานนะทุกคนวันพฤหัส คุณเขามีถ่ายบริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็ม ก่อนที่จะเข้าฉากใหม่ คุณเขามีเข้า Live กับน้องอ๊อดด้วย
เป็นเซน
โอ้ขอบคุณมากครับ
บินง่ายมาก
มีกิกกี้ด้วย
แล้วออสไม่อ่อนคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกนิกกี้หยาดฟ้าเนี่ย
คุณน้องขวัญนายออส
ครับขอบคุณมากครับ
รายได้ทั้งหมดจะเอาไปไหนครับ
ในขนมกิน
ซื้อขนมกิน
พ่อแม่โอนรถหมด
อ๋อ พ่อแม่ขายรถหมด
ใช่
ไม่คิดจะไปทำบุญวัดอะไรจริงมั้ง
นี่ไง
โอ้คนดูเพื่อน400เลยเพื่อน
ใช่
เยอะมากเลยเพื่อน
ใช่เพื่อนรัก
เนี่ย พี่ธนกรบอกบังออส
ครับอ๋อครับ
ครับพี่ทอมมี่บอกว่าออสพูดมามีเหตุผลครับ
ครับผม
นี่พี่นุ่นบอกครูออสฝันดีค่ะ
ค่ะอย่างที่ค่ะ
พี่ดามบอกหยุด
ไอ้
ไป
ขอบคุณมากครับ
ออสหล่อกว่านิกกี้อีก
นี่ขอบคุณมากครับ ใช่ครับ
ตังกินหนม20พอไหมออส
พอครับ
หล่อมากมีแฟนยังคะ
มีครับ
มีแล้วเหรอ
ได้
แฟนชื่ออะไร
พี่พลอย
พลอย
แพรพลอย
แพรพลอยอ๋อแพรพลอยแฟนชื่อแพรพลอย นุ้ยไปไหนออส
อยู่ไปรายการอยู่ครับ
นุ้ยรายการอยู่มีคนขอมาคุยกับออสด้วยนะออสอยากคุยไหม
คุยครับ
มีคนขอคุยกับออสด้วยนะนี่
เฮ้ยพีเคเหรอ
ใครไม่รู้นี่พี่นุ่นผู้หญิง
มา
ยอมรับขอคุยกับออส
ถามพี่ทำอะไรอยู่จ้า
จะได้ยินเปล่า
ออสคุยทำอะไรอยู่จ้า
เอ็มหนึ่งอยู่จ้า เอ็มหนึ่งอยู่จ้า เอ็มหนึ่งอยู่จ้า
โชกนานมาก
ออสกับน้องหลิงเป็นแฟนกันจริงไหมคะ
จริงจ้ะ
เขาพูดอะไรไหมอ่ะหรือเขาไม่พูด
ยังไม่พูด
ไม่พูดออกไป
ลงอ๋อเอาใหม่คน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 ใหม่
ชวน สาวขึ้นไหมเพื่อน
ให้พี่นิกกี้ดูให้
นี่
เดี๋ยวผม
สวยแม่ไหม
ไม่เอา
มีครับแต่น่าจะเข้าทีหลังครับ
ขอสวยๆให้พี่ออส
ครับ ขอบคุณมากครับ
มาพี่คุยด้วยพี่ปลาขอคุยด้วยคุยไหม
ไม่คุย
ไม่คุยนะ บอกดีครับพี่ออส
ครับขอบคุณมากครับ
ผู้หญิงในสเปคออสเป็นยังไงผู้หญิงสเปคเป็นยังไงชอบผู้หญิงแบบไหน
อ๋อคนในเครื่องแบบ
คนในเครื่องแบบ
ใช่
ใช่ไหม เป็นทหารเหรอ
ใช่ทหาร
ออสมีคนส่งหมวกให้
นี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้ยออสนี่มันคนดูเยอะเนี่ย ยอดไม่ธรรมดา
ไอ้หนมกิน
แล้วบริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็มวันนี้นะทุกคน แขกรับเชิญคือส้มมาลี
ว้าว
บรรยากาศก็จะประมาณแบบนี้ ยังไงก็รอติดตามด้วยนะทุกคน แล้ววันนี้ที่ถ่ายกันเนี่ย คือเป็นวันเกิดของอาร์มโอฮาน่าด้วย ในกองก็มีเซอร์ไพรส์อวยพรวันเกิดให้ด้วยนะทุกคน
ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นเจ้าคนนายคน แล้วก็ดังๆเปรี้ยงๆอย่างนี้ตลอดไปครับ
แล้วก็ อยู่กันนานๆอยู่กับพวกเราแล้วก็ มีชื่อเสียงโด่งดังมีการมีงานเยอะๆ
ส่วนนี้นะคือน่ารักมาก มีคอหาลูกสาวด้วย แล้วตอนคืนหลังเลิกงานนะทุกคน ลูกสาวก็มาหาที่บ้าน แล้วคือวีเดลนะทุกคนคือน่ารักมาก แก้มนี่คือยุ้ยมากหน้าหยิกสุดๆ แล้วก็ปกตินะทุกคน เมื่อ daddy เจอลูกสาวก็จะอบอุ่นอบอุ่นหน่อย มีป้อนนมด้วย
ผมชอบลูกสาวแม่ครับถ้าแม่รับสมัครลูกเคยน้องเขาสวยเหมือนคุณแม่
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย